สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับครูนะครับ ครูข้าวหรือว่าครูครองคนบำรุงเวชนะครับ วันนี้เราอยู่กันในพระพุทธศาสนาระดับชั้นม.3 นะครับ อยู่หน่วยที่ 8 นะครับ การพัฒนาจิตเพื่อการเรียนรู้นะครับ และดำเนินชีวิตด้วยวิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ สมุดปากกาหนังสือพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนครับนะก่อนจะไปเรียนนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คำถามนะครับ นักเรียนครับนักเรียนมีเคล็ดลับนะฮะเคล็ดลับในการเรียนอย่างไรครับ ให้ได้คะแนนดีๆ หรือว่าได้เกรดสูงๆครับ นักเรียนลองพิจารณาดูนะครับว่าเคล็ดลับในการเรียนของตนคืออะไร หรือถ้านักเรียนเรียนไม่เก่งสมมุตินะครับ อาจจะลองปรึกษาเพื่อนที่เรียนเก่งๆก็ได้ว่าเขามีเคล็ดลับอย่างไรนะครับ ในการเรียนหนังสือ หลังจากที่ได้ปรึกษากันแล้วนะครับ นักเรียนครับแต่ละคนย่อมมีเคล็ดลับเนี่ยนะครับในการเรียนรู้หรือเคล็ดลับในการที่จะศึกษาความรู้เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ บางคนถนัดการอ่าน บางคนชอบดู YouTube นะครับสรุปความรู้จาก YouTube บางคนเนี่ยนะครับได้ความรู้มาจากการดูหนัง บางคนได้เรียนรู้จากการดูซีรีส์นะครับได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากซีรีส์จากภาพยนตร์ต่างๆ จะเห็นว่าคนแต่ละคนมีวิธีการได้มาซึ่งความรู้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับดังที่พระเจ้าท่านเคยสอนเอาไว้นะครับว่าวิธีการได้มาซึ่งความรู้เนี่ยของคนเราเนี่ยมี3รูปแบบครับ เริ่มจากการฟัง เมื่อฟังแล้วจึงคิด เมื่อคิดแล้วจึงลงมือทำครับ การลงมือทำเนี่ยดีที่สุดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปัญญา3ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนั่นเองครับ นะฮะฟังแล้วคิด คิดแล้วต้องลงมือทำครับ จะได้ความรู้มากที่สุดนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการคิดกันว่าการคิดเนี่ยมันสำคัญอย่างไรทำไมต้องคิดนะครับ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญานั่นเองครับ แต่คำถามก็คือว่าทำไมเราต้องคิดครับ การคิดมันสำคัญอย่างไรนะนักเรียนครับ นักเรียนครับ การคิดเนี่ยมีความสำคัญก็ตรงที่ว่านะครับ ถ้าเราคิดพิจารณาไตร่ตรองสิ่งต่างๆอยู่เสมอเนี่ยมันจะให้ผล2แบบหลักๆเลยครับ การคิดจะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และอีกทางหนึ่งครับ การคิดทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดน้อยลงครับเรียนจะเห็นว่าเวลานักกีฬาเนี่ยนะครับ แข่งฟุตบอลเนี่ยนะครับ หรือว่าแข่งกีฬาต่างๆ จะต้องมีโค้ชใช่ไหมครับ อยู่ข้างสนามคอยวางแผนต่างๆ คอยจดนู่นจดนี่เนี่ยนะครับ แล้วเขาก็จะไปคุยกับนักกีฬานะครับ ว่าควรจะเล่นอย่างไรเนี่ยแหละครับคือสาเหตุของการคิด เพราะการคิดทำให้เรารู้จักวางแผนเพื่อไปสู่เป้าหมาย แล้วก็แก้ไขความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าเราคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วก็โอกาสที่จะเกิดความล้มเหลวหรือความไม่สำเร็จเนี่ยก็จะน้อยมากเลยครับเพราะเราได้คิดพิจารณาสิ่งต่างๆไว้อย่างรอบคอบแล้วนั่นเองครับจากวันนี้เราจะมาดูเรื่องวิธีคิดแบบศาสนาพุทธกันครับนักเรียนเคยได้ยินคำว่าโยนิโสมนสิการไหมครับโยนิโสมนสิการคืออะไรนะครับลองรวบรวมข้อมูลครับไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหรือจากแหล่งความรู้อื่นๆนะครับก่อนที่จะเรียนกันอยากให้เรียนได้ลองศึกษาหาข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะครับ หาเรียนครับโยนิโสมนสิการคือกระบวนการคิดอย่างหนึ่งครับในศาสนาพุทธเพราะศาสนาพุทธเองเป็นศาสนาที่เน้นการคิดมากเลยนะครับคำว่าโยนิแปลว่าแหล่งกำเนิดต้นเขาหรือว่าปัญญานะครับและคำว่ามนสิการเนี่ยมนสิการหมายถึงว่าการคิดคำนึงใส่ใจพิจารณาครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยโยนิโสมนสิการก็หมายถึงการคิดคำนึงอย่างแยบคายนะครับคิดอย่างฉลาดคิดอย่างเป็นระบบนะครับการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับเทียบเท่ากับความไม่ประมาทเลยทีเดียวนะครับเพราะเมื่อคิดสิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบแล้วก็เราจะมีโอกาสทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จมากยิ่งขึ้นครับและความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการคิด2แบบนะครับอยู่ในคำว่าการคิดแบบโยนิโสมนสิการครับอย่างที่1เขาเรียกว่าคิดแบบอริยสัจครับคือการคิดตามเหตุและผลนำมาสู่การแก้ปัญหาอย่างตรงจุดและการคิดแบบที่2ครับเรียกว่าการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยคือคิดสืบไปถึงต้นเหตุหรือต้นเขาที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมานะครับ ตามคำโบราณได้กล่าวว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีและเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับนะครับดังที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุนั่นเองครับ เอาละครับนักเรียนครับเมื่อได้รู้คำว่าโยนิโสมนสิการไปแล้วเนี่ยนะครับเรามาลองดูวิธีการคิดแบบที่1ในคำว่าโยนิโสมนสิการกันนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับการคิดแบบที่1เรียกว่าการคิดแบบอริยสัจสี่ครับก่อนจะไปพูดถึงวิธีการนำอริยสัจสี่มาคิดแก้ปัญหานักเรียนจำได้ไหมครับว่าอริยสัจสี่เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยนะครับของอริยสัจสี่แต่ละข้อหลักธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรครับ ลองทบทวนจากในหนังสือนะครับหรือว่านักเรียนลองใช้ความรู้ที่ครูได้สอนไปแล้วเนี่ยนะครับลองพูดคุยปรึกษากับเพื่อนดูนะครับ อริยสัจสี่นะครับคือการคิดตามหลักเหตุและผลจนพบเจอต้นตอแห่งปัญหาที่แท้จริงนั่นเองครับเมื่อเจอต้นตอของปัญหาแล้วเนี่ยก็แก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับให้ขจัดให้สิ้นไปนั่นเองอริยสัจสี่มี4คำด้วยกันครับคำที่1คือคำว่าทุกข์ครับ ทุกข์หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจคำว่าทุกข์เองเกิดขึ้นมาลอยๆไม่ได้ครับถ้าขาดคำว่าสมุทัยครับสมุทัยแปลว่าเหตุที่ทำให้คนเราเป็นทุกข์ฉะนั้นเมื่อสมุทัยเกิดทุกข์จึงเกิดนั่นแปลว่านะครับถ้าเราคิดย้อนกลับเมื่อสมุทัยดับทุกข์จึงดับนะครับเมื่อเหตุดับผลก็ดับไปด้วยนะครับ ตัวต่อไปเรียกว่านิโรธครับหลักธรรมข้อที่3นิโรธคือความดับทุกข์หรือการคิดเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่นั่นเองครับและสุดท้ายเรียกว่ามรรคครับมรรคคือแนวทางปฏิบัติหรือการปฏิบัติเพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายครับ เมื่อเกิดมรรคเราจึงไปถึงนิโรธฉะนั้นเมื่อขาดจากการปฏิบัติตามหลักมรรคเราก็จะไปถึงนิโรธไม่ได้จะเห็นว่าแต่ละข้อเนี่ยเชื่อมโยงกันอยู่นะครับสมุทัยนำไปสู่ทุกข์และมรรคนำไปสู่นิโรธครับและถ้าปฏิบัติได้ตามนิโรธได้บรรลุนิโรธได้นิโรธก็จะไปขจัดสมุทัยครับทำให้เราเนี่ย หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนั่นเองครับถ้ายังไม่เข้าใจอย่างชัดเจนลองดูภาพต่อไปนี้นะครับ นักเรียนลองดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสมุทัยนะครับขอเริ่มที่สมุทัยนะครับสมุทัยเป็นเหตุครับทำให้เกิดทุกข์ทุกข์เนี่ยเป็นผลเช่นนะครับนักเรียนหกล้ม การหกล้มคือสมุทัยครับทำให้นักเรียนเป็นทุกข์ทุกข์คือนักเรียนเนี่ยอาจจะแขนหักขาหักหรือเป็นแผลถลอกก็ได้นักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนไม่หกล้มซะตั้งแต่แรกนักเรียนก็คงไม่บาดเจ็บร่างกายใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อเกิดสมุทัยจึงเกิดทุกข์ครับต่อไปนิโรธและมรรคครับนิโรธคือผลครับคือความดับทุกข์คือเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองครับเช่น เราจะได้เกรด4วิชาสังคมศึกษาให้ได้ตรงนี้คือนิโรธนะครับเพราะเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราตั้งเป้าหมายว่าฉันจะได้เกรด4ให้ได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วการที่เราลงมือทำบางอย่างให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยเขาเรียกว่ามรรคครับเพราะปฏิบัติตามมรรคเราจึงไปสู่นิโรธได้ฉะนั้นเมื่อเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะได้เกรด4วิชาสังคมมรรคที่ควรเกิดขึ้นคืออะไรครับ ต้องหมั่นอ่านหนังสือและทบทวนความรู้นั่นเองครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับมรรคเนี่ยนะครับมีไว้เพื่อมุ่งขจัดสมุทัยหรือขจัดเหตุแห่งความทุกข์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนิโรธเนี่ยเมื่อเราไปสู่นิโรธได้แล้วความทุกข์ก็จะหายไปด้วยเพราะนิโรธคือจุดที่เราหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองครับเดี๋ยวเราลองมาดูกรณีตัวอย่างตรงนี้นะครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจอย่างชัดเจนนะครับลองดูกรณีศึกษาของแทนไทยนะครับ แทนไทยรู้สึกเป็นทุกข์มากเลยครับเพราะว่าแทนไทยเนี่ยถูกเจ้านายตำหนิ เรื่องที่เขาเนี่ยมักจะมาทำงานสายเป็นประจำครับ เรามาเริ่มที่คำว่าทุกข์ก่อนครับนักเรียนทุกข์ของแทนไทยคืออะไรครับ แทนไทยเป็นทุกข์ เพราะโดนเจ้านายตำหนิครับ แต่เราลองมาย้อนคิดดูว่าเอ๊ะอยู่ๆเจ้านาย จะตำหนิแทนไทยทำไมจริงไหมครับเมื่อเราลองมาย้อนดูแล้วพบว่าก็เพราะแทนไทยมักจะตื่นสายเป็นประจำมาสายเป็นประจำเลยครับมาสายเพราะอะไรแทนไทย1มักจะตื่นสาย2แทนไทยรถติดนะครับเป็นประจำเลยมาทำงานไม่ทัน3รถของแทนไทยเนี่ยเสียเป็นประจำเลยด้วยสมุทัยดังนี้เนี่ยจึงทำให้เขามาสายเมื่อเขามาสายจึงโดนเจ้านายตำหนิทำให้เขาเป็นทุกข์นะครับเริ่มจะเห็นว่าความทุกข์ของแทนไทยจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเขาไม่มาสายฉะนั้นเมื่อแทนไทยรู้แล้วว่าปัญหาของตนคือการที่มาสายเป็นประจำเขาต้องคิดแก้ปัญหาครับหรือตั้งเป้าหมายที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้เอาไว้ซึ่งตรงนี้เรียกว่านิโรธนะครับข้อที่1ครับแทนไทยคิดเอาว่าฉันจะต้องตื่นให้เช้าขึ้นให้ได้ข้อที่2แทนไทยเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะต้องไม่เจอกับรถติดอีกแล้วข้อที่3แทนไทยเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่ารถของเขาจะต้องไม่เสียแบบกระทันหันอย่างนี้อีก จะเห็นว่าแทนไทยตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงมากใช่ไหมครับถึง3ข้อด้วยกันแต่เป้าหมายของแทนไทยจะสำเร็จได้เนี่ยนะครับใช้คำว่านิโรธอย่างเดียวไม่พอครับต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามรรคเข้ามาทำให้การคิดแก้ปัญหาของแทนไทยเนี่ยมันสำเร็จเห็นภาพจริงขึ้นมาครับ เมื่อแทนไทยคิดได้ว่าฉันจะต้องตื่นเช้าขึ้นให้ได้ ต้องมีการปฏิบัติบางอย่างครับเพื่อทำให้เกิดผลคือเขาจะต้องตื่นเช้าให้ได้ฉะนั้นแทนไทยอาจจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะครับใหม่เข้านอนให้เป็นเวลาแล้วก็ไม่นอนดึกเกินไปครับ แทนไทยคิดว่าฉันจะไม่อยากเจอรถติดอีกแล้วฉันจะต้องไม่เจอกับรถติดสิ่งที่แทนไทยต้องทำก็คือว่าต้องออกจากบ้านให้เร็วขึ้นครับหรือว่าเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นหรือว่าใช้รถสาธารณะนะครับในการไปทำงานข้อที่3แทนไทยบอกว่ารถของฉันจะต้องไม่เสียแล้วต้องพร้อมใช้งานตลอดเวลาจะเห็นว่ารถของแทนไทยเนี่ยจะไม่เสียเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ ยกเว้นว่าแทนไทยจะมีการปฏิบัติตามหลักมรรคนั่นก็คือนะครับรู้จักการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมอยู่เสมอ นักเรียนจะเห็นว่านะครับเพราะเหตุนี้แหละนะครับ มรรคทำให้เกิดนิโรธนะครับและนิโรธก็จะมุ่งเป้าไปที่ดับการดับสมุทัยหรือสาเหตุแห่งความทุกข์นั่นเองครับและเมื่อสมุทัยดับลงไปนะครับทุกข์ก็จะดับไปด้วยเพราะว่าอะไรครับทุกข์ก็เหมือนไฟนั่นเองครับถ้าไฟไม่มีใครไปจุดมันเนี่ยมันไม่มีฟืนไม่มีการจุดไฟก็ไม่ติดขึ้นได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราดับสมุทัยได้แปลว่าความทุกข์ก็จะไม่เกิดครับตามหลักเหตุและผลเลยนะนักเรียนเพราะว่าเราดับเหตุของมันได้ผลคือความทุกข์จึงไม่เกิดฉะนั้นเราจึงมีความสุขนั่นเองครับ มาดูกรณีถัดไปนะครับแน่นอนว่าเมื่อปฏิบัติได้ดังนี้แทนไทยก็จะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นและเจ้านายก็จะไม่ตำหนิเขาอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับจะเห็นว่านิโรธของแทนไทยคือเขามีความสุขกับการทำงานแล้วแทนที่จะโดนเจ้านายตำหนิอย่างเดิมนะครับ กรณีที่2ครับอันนี้เป็นคนชื่อนุ่นนะครับนุ่นเนี่ยไม่มีความสุขกับการเรียนเลยแล้วก็ไม่อยากไปโรงเรียนนะครับมาดูความทุกข์ของนุ่นก่อนครับความทุกข์ของนุ่นชัดเจนมากคือเขาไม่มีความสุขในการไปโรงเรียนครับเราลองมาดูกันว่าทำไมอยู่ๆเด็กคนหนึ่งถึงไม่มีความสุขกับการเรียนครับ นุ่นก็ต้องพิจารณาตนเองจนเจอว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับความทุกข์ของเขามันเกิดจากข้อที่1เขาเรียนไม่ทันเพื่อน ข้อที่2ส่งการบ้านไม่ทันข้อที่3เขาไปเรียนและเขารู้สึกง่วงตลอดเวลาจึงทำให้ไม่มีสมาธิที่จะเรียนหนังสือเลยจะเห็นว่าสมุทัยเหล่านี้เนี่ยทำให้นุ่นไม่มีความสุขในการเรียนครับฉะนั้นนุ่นต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาและก็คือต้องคิดนิโรธให้ได้ครับนิโรธก็คืออะไรครับนุ่นจะต้องเรียนให้ทันเพื่อนให้ได้ เป้าหมายที่2คือจะต้องส่งการบ้านให้ทันเวลาเป้าหมายที่3คือนุ่นจะต้องกระตือรือร้นในการเรียนมากกว่านี้จะเห็นว่าการตั้งนิโรธไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่ทำให้เราสำเร็จครับเพียงแต่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เฉยๆจะสำเร็จนิโรธได้ต้องมีมรรคครับมาเติมเต็มส่วนนี้ฉะนั้นเมื่อนุ่นเข้าใจว่าจะต้องเรียนให้ทันเพื่อนให้ได้นุ่นก็ต้องปฏิบัติตัวสมัยโดยการตั้งใจเรียนและทบทวนวิชาที่ไม่ถนัดครับหมั่นศึกษาหาความรู้จากที่อื่นๆข้อที่2นุ่นบอกว่าฉันจะส่งการบ้านให้ตรงเวลาแต่จะส่งตรงเวลาได้เนี่ยมันต้องมีการคิดแก้ปัญหาครับมันต้องมีการดับปัญหานั้นๆนั่นคือนุ่นอาจจะต้องมีสมุดจดการบ้านสักเล่มนะครับหรือว่าแจ้งเตือนในโทรศัพท์บันทึกไว้ว่าวันนี้วันนี้วันนี้ฉันต้องส่งวิชาอะไรบ้างนะครับใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะครับข้อที่3นุ่นบอกว่าฉันจะต้องกระตือรือร้นในการเรียนมากกว่านี้ เพื่อจะได้เรียนให้ทันเพื่อนฉะนั้นแล้วนุ่นก็ต้องปฏิบัติโดยการเข้านอนให้ตรงเวลาพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วก็เล่นโทรศัพท์เนี่ยให้น้อยลงด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะให้ผลคล้ายๆกับข้อของแทนไทยนะครับก็คือเมื่อปฏิบัติบางอย่างแล้วเนี่ยปฏิบัติดีขึ้นเราก็จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับเมื่อนักเรียนบรรลุนิโรธแล้วนั่นก็แปลว่าสมุทัยหรือเหตุทั้งหลายที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยก็จะถูกดับไปด้วยเพราะว่านิโรธเนี่ยนะครับไปดับสมุทัยเหล่านั้นหมดแล้วเมื่อสมุทัยดับไปแน่นอนว่าความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นนุ่นก็เลยมีความสุขกับการไปโรงเรียนมากขึ้นครับเกรดเฉลี่ยก็สูงขึ้นด้วยครับ มาถึงส่วนของคำถามชวนคิดนะครับแล้วก็ตรงของกิจกรรมนะครับนักเรียนครับเมื่อฟังครูมาแล้วเนี่ยต่อไปครูอยากฟังนักเรียนบ้างนะครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าปัญหาใดครับมักเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันที่นักเรียนมักจะพบเจอเป็นประจำนะครับและปัญหาเหล่านั้นควรจะแก้ไขได้ด้วยวิธีการใดนะครับให้นักเรียนเขียนในสมุดนะครับโดยอ้างอิงตามหลักทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคนะครับเริ่มจากทุกข์ก็ได้ครับความทุกข์คืออะไรเกิดจากอะไรแก้อย่างไรลองเขียนในสมุดแล้วก็ลองนำเสนอให้เพื่อนๆหรือว่าให้คุณครูประจำชั้นเนี่ยได้ฟังนะครับ นักเรียนครับเมื่อเราได้ลองคิดแบบอริยสัจ4แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการคิดอีกอย่างหนึ่งกันนะครับวิธีการคิดอย่างที่2ที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้มีชื่อว่าการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนะครับคิดสืบสาวเหตุปัจจัยเนี่ยหมายถึงว่าการคิดการสืบให้ได้เรื่องจนถึงที่สุดครับสืบค้นให้ได้ความจริงโดยเริ่มจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วค่อยๆสาวไปเรื่อยๆจนเจอต้นตอแห่งปัญหาเหล่านั้นครับมี2แบบด้วยกันแบบที่1คือคิดแบบปัจจัยสัมพันธ์คือคิดพิจารณาถึงความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวเนื่องของเหตุปัจจัยต่างๆครับและแบบที่2ครับเขาเรียกว่าคิดแบบสืบสวนสอบสวนหรือตั้งคำถามครับรู้จักการตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วค่อยๆย้อนสาวสาวสาวไปเรื่อยค่อยๆสาวเหมือนเราสาวเชือกนะครับจนเจอว่าต้นตอที่แท้จริงของปัญหาเหล่านั้นคืออะไรครับฉะนั้นถ้าการคิดถามตัวครูนะครับครูเชื่อว่าการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่าการคิดแบบอริยสัจนะครับแต่ละวิธีการคิดมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอยากให้ลองคิดตามหลักสืบสาวเหตุปัจจัยดูนะครับค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนเคยได้ยินเพลงกล่อมเด็กสมัยก่อนไหมครับ เพลงกล่อมเด็กสมัยก่อนที่อาจจะเคยได้ยินได้ฟังตอนที่เรียนยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่นะครับเพลงนี้ร้องว่ากบเอยทำไมจึงร้องกบเอยทำไมจึงร้องเนี่ยครับร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับลองสืบสาวเหตุปัจจัยจากเพลงนี้ดูนะครับกบเอยทำไมจึงร้อง จำเป็นต้องร้องก็เพราะว่าท้องมันปวดนะครับ ทำไมท้องถึงปวดล่ะนะครับท้องเอยทำไมจึงปวดท้องเอยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่าข้าวมันดิบนะครับ ข้าวดิบเพราะอะไรทำไมข้าวจึงดิบนะครับข้าวดิบเพราะว่าไฟดับนั่นเองครับ ทำไมไฟถึงดับนะฮะลองย้อนไปดูว่าเพราะอะไรไฟจึงดับที่ไฟดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอยทำไมจึงเปียกฟืนเอยทำไมจึงเปียกที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตกนั่นเองครับทำให้กบร้องนั่นเองจริงๆอันนี้ไม่ได้เชื่อมโยงในหลักวิทยาศาสตร์เนาะจริงๆกบมาร้องเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ร้องให้เรียนได้ฟังได้เห็นว่า มันคือการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนั่นเองครับค่อยๆตั้งคำถามจาก1 2 3 4 ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไปเจอครับว่าต้นตอของทุกสิ่งทุกอย่างมันคืออะไรฉะนั้นวิธีคิดแบบสืบสาวปัจจัยไม่ยากเลยนะครับแค่ต้องรู้จักตั้งคำถามไปเรื่อยๆนั่นเองครับ นักเรียนลองดูกรณีศึกษาตรงนี้นะครับมีแม่ค้าคนหนึ่ง แม่ค้าคนนี้มีความทุกข์มากเลยครับ เพราะว่าเขาขายอาหารเนี่ยแล้วมันขาดทุนนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเรารู้จักการคิดแบบสืบสาวปัจจัยเราจะไม่หยุดที่ว่าแม่ค้าคนนั้นขาดทุนครับแต่เราจะต้องคิดย้อนไปว่าขาดทุนเพราะอะไรเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการคิดและปัญญาครับไม่อาจหยุดที่ความทุกข์เหล่านั้นได้แต่ต้องรู้จักคิดเพื่อแก้ปัญหาเพื่อขจัดปัญหาเหล่านั้นไปด้วยนั่นเองครับ แม่ค้าบอกว่าขายอาหารแล้วฉันขาดทุนนะรู้สึกว่าขายไปแล้วก็ไม่ได้กำไรเลยอยากจะเลิกอาชีพของตนเองลองสืบสาวไปดูสิครับว่าขาดทุนเพราะอะไรสืบไปดูเปลาะที่1เจอว่าอ๋อขาดทุนเพราะว่าขายไม่ดีครับมันขายไม่ดีนั่นเองก็เลยขาดทุนนะครับนะลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้กำไรสืบไปลึกกว่าเดิมครับแล้วทำไมถึงขายไม่ดีไปเจอปัญหาที่ว่าอาหารไม่อร่อย อาหารไม่อร่อยเพราะอะไรแม่ค้าบอกว่าฉันเนี่ยฝีมือการทำอาหารของฉันไม่แพ้ใครนะทำไมอาหารฉันถึงไม่อร่อยทำไมคนทั่วไปบอกว่าอาหารฉันไม่อร่อยย้อนไปดูอีกเปลาะหนึ่งครับค่อยๆลึกสืบลึกไปเรื่อย จนเพราะว่าแม่ค้ามักจะใช้วัตถุดิบราคาถูกในการทำอาหารครับใช้ของที่ไม่สดใช้ของที่ไม่ดีแล้วทำไมแม่ค้าถึงทำอย่างนั้นสืบย้อนไปให้ลึกกว่าเดิมจนพบว่าแท้จริงแล้วแม่ค้าคนนี้ นิสัยไม่ดีนั่นเองครับ หวังแต่ผลกำไรขาดความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านี่แหละครับเขาเรียกว่าเราพบเจอต้นตอแห่งปัญหาแล้วครับเมื่อเจอต้นตอแห่งปัญหาแล้วต้องไม่ปล่อยคาราคาซังไว้อย่างนั้นแต่ต้องเริ่มขจัดต้นตอแห่งปัญหาเหล่านั้นนั่นเองครับ นั่นเองครับเราพบแล้วว่าแม่ค้าเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาทุกอย่างที่เขาขาดทุนครับต้องเริ่มจากการหนึ่งเลยครับแม่ค้าต้องเปลี่ยนนิสัยครับเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากยิ่งขึ้นครับรักลูกค้ามากกว่าผลกำไรของตัวเอง มันจะนำไปสู่ขั้นตอนถัดไปครับแม่ค้าก็จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ใช้วัตถุดิบสดใหม่ซื้อของสดๆใหม่ๆทุกวันใช้ของคุณภาพดีในการทำอาหารครับ เกิดผลดีต่อไปคืออาหารอร่อยขึ้นเมื่ออาหารอร่อยขึ้นแล้วนำไปสู่ข้อถัดไปครับลูกค้ามาซื้ออาหารมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและจะนำไปสู่ผลสุดท้ายครับก็คือแม่ค้าเนี่ยมีคนซื้อของเยอะแล้วก็สุดท้ายไม่ขาดทุนอีกต่อไปนั่นเองครับจะเห็นว่าปัญหาในหน้าที่แล้วที่ว่าเขาขาดทุนเนี่ยได้รับการ แก้ไขแล้วนั่นเองครับจากการที่แม่ค้าปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเพราะว่าเขาพบเจอที่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขาขาดทุนเพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละครับไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านั่นเองครับอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนะครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าสิ่งใดมักจะเป็นปัญหาที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับอาจจะเป็นปัญหาเดิมจากเมื่อสักครู่ก็ได้แต่ณขั้นตอนนี้ครับ ครูอยากให้นักเรียนเขียนลงในสมุดครับโดยใช้วิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยว่าปัจจัยเหล่านั้นมีปัญหาจากอะไรนะครับ ใช้ปัญหาเดิมได้เลยนะครับค่อยๆสืบสาวไปเรื่อยๆทีละเปลาะทีละเปลาะนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูไม่อยากให้เรียนหยุดอยู่แค่นี้นะอยากให้นักเรียนลองเอาที่นักเรียนจดครับวิธีแก้แบบอริยสัจสี่ที่ทำไปแล้วกับวิธีแก้แบบสืบสาวเหตุปัจจัยที่เพิ่งทำเสร็จไปเนี่ยนะครับลองเอา2วิธีนี้นะครับมาเทียบกันสิว่าเราสืบสาวไปจนเจอต้นตอของปัญหาอย่างเดียวกันหรือไม่ในขั้นตอนนี้นะครับครูประจำชั้นอาจจะให้นักเรียนนำเสนอก็ได้ครับสุ่มเลขที่หรือว่านำเสนอให้เรียนได้ลองนำเสนอกับเพื่อนๆดูนะครับ นักเรียนครับ พูดถึงประโยชน์ของการคิดเนาะ การคิดเนี่ยครับมันสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ครูจะขยายความให้ฟังว่าการคิดสำคัญอย่างไรนะครับนักเรียนครับย้อนไปสมัยอดีต สมัยที่นักเรียนอาจจะยังไม่เกิดครับโทรศัพท์มือถือไม่ได้มีหน้าตาอย่างในทุกวันนี้นะครับ ในอดีตโทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่องเนี่ยเต็มไปด้วยปุ่มมหาศาลเลยครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเลข0ถึงเลข9นะครับแล้วก็มีปุ่มอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ก่อนที่เวลาถัดมาครับเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ก็คือว่าโทรศัพท์ในสมัยยุคนึงเนี่ยนะครับสมัยที่ครูยังเด็กเนี่ยโทรศัพท์ที่ทันสมัยที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับมันคือโทรศัพท์ที่มาพร้อมกับปากกาแท่งเล็กๆครับ ปากกาแท่งเล็กเหล่านี้สามารถที่จะจิ้มตรงนั้นตรงนี้ของโทรศัพท์ได้แทนการใช้นิ้วมือครับในยุคนั้นสิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่ล้ำสมัยที่สุดครับไม่เคยมีใครทำมาก่อนฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่โทรศัพท์เครื่องใดก็ตามถ้ามีปากกาถอดออกมาจากเครื่องได้แล้วสามารถจิ้มเพื่อเลื่อนตรงนั้นเลื่อนตรงนี้ได้อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยที่สุดแล้วครับในยุคอดีตนะฮะสมัยที่ครูยังเด็ก แต่ว่ามันมีนักคิดคนหนึ่งครับนักเรียนจะรู้จักหรือเปล่าครูไม่ทราบคนนี้ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์ครับ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะครับคืออดีต CEO ของ Apple นะครับ Apple คือบริษัทที่ทำ iPhone iPad iPod ต่างๆให้เราใช้กันเนี่ยแหละครับสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขามองว่านะเขาเริ่มจากการสังเกตก่อนครับเขาสังเกตสิ่งรอบตัวจนเขาพบกับสิ่งสิ่งหนึ่งครับนั่นคืออะไรรู้ไหมครับ มือของมนุษย์ครับ สตีฟ จ็อบส์ได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าได้ให้สิ่งที่ดีกว่าปากกาไว้ตั้งเยอะนั่นก็คือมือของมนุษย์ครับซึ่งแต่ละข้างมีถึง5นิ้วด้วยกันอันนี้มีดีกว่าปากกาที่ใช้กันตั้งเยอะสตีฟ จ็อบส์เล็งเห็นว่าโทรศัพท์ในยุคนั้นเนี่ยทำไมแต่ละเครื่องต้องใช้ปากกาในการจิ้มด้วยในเมื่อมนุษย์เนี่ยนะครับเกิดมาพร้อมกับปากกาที่ดีที่สุดก็คือมือของเรานั่นเองสตีฟ จ็อบส์ก็เลยเริ่มพัฒนาโทรศัพท์มือถือครับเรียกว่า iPhone รุ่นที่1เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีปุ่มเพียงแค่1ปุ่มเท่านั้นครับในเครื่องโดยที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวต่างๆซ้ายและขวาด้วยมือเท่านั้นสามารถใช้2นิ้วเพื่อกางออกขยายรูปภาพได้และหุบ2นิ้วเพื่อย่อรูปภาพซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อน เล่นจะเห็นได้ว่าการที่ Apple ทำโทรศัพท์ในยุคนั้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้โลกของเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนจากคำว่า telephone เป็นคำว่าสมาร์ทโฟนครับเป็นโทรศัพท์ที่ฉลาดและทำได้ทุกอย่างอย่างเช่นในทุกวันนี้ครับจะเห็นว่าถ้าขาดการสังเกตของสตีฟ จ็อบส์ไปเนี่ยเขาไม่เคยสังเกตทุกคนเห็นมือของตัวเองทุกวันถูกไหมครับแต่ไม่มีใครสังเกตว่า มือนี่แหละคือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่พระเจ้ามอบให้เราเอาไว้นะครับสตีฟ จ็อบส์ก็เลยเริ่มพัฒนาโทรศัพท์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับมันทำให้โลกของเราทุกวันนี้เป็นโลกแห่งเทคโนโลยีอันทันสมัยนั่นเองครับครูพูดให้นักเรียนได้เห็นภาพนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับคือคนที่รู้จักคิดครับเริ่มจากการสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัวแล้วก็รู้จักคิดตั้งคำถามอยู่เสมอครับสุดท้ายคนผู้นั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยมีใครเป็นได้มาก่อนนั่นเองครับสำหรับคาบนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ